สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับ ช่องสามารถเพชลดานะครับ วันนี้ก็ ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> วันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะครับ นะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้รับ ชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับในการกดนะครับ ติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับ กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมา กินซอยจุกันนะครับ ตอนนี้ หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนะครับ สูตร นะครับ ขมนะครับน้ำจิ้มนะครับ ครับเป็นผักเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ วันนี้ ได้มากินซอยจุนะครับ ก็มีผู้ช่วยนะครับ นั่งอยู่ข้างๆนะครับวันนี้ นะครับ <laughs> อันนี้เป็น ผ้าขี้ริ้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันอร่อยหรือเปล่านะครับ อร่อยครับ อร่อย อร่อย นะครับ ใครที่ รับชมนะครับ โปรดช่วยติดตามด้วยนะครับ ผลงานน้อยๆนะครับ ของช่องสามารถเพชลดานะครับ อันนี้กระเทียมนะครับ นี่กระเทียมครับ ก็แหบน่าดูนะครับเนาะ <laughs> ไม่ต้อง น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มต้องขมๆนะครับเป็นใส่ดีนะครับ <coughs> ใส่ดีแต่ว่าดีต้องเอาไป ทำความร้อนนิดนึงนะครับที่เตาแก๊สนะครับไปทำความร้อนให้มัน นะครับ เผ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ ผู้ช่วยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับผู้ช่วย
มึงละได้แมวมันไม่ได้ยินนะเคยละตา
อืม อืม
ไม่ต้องไปนั่นเราก็ไม่ได้ยินกับมึงดอก